วันนี้น้องข้าวใส่ชุดน่ารักจังเลยค่ะ ชอบไหมคะชุดนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
<laughs> น่ารักจังเลย อิ่มแล้วเนาะตอนนี้อิ่มแล้ว
อิ่มเป้เลยแต่ยังกินลูกชิ้นอยู่
เยอะพอแล้วอิ่มแล้ว
ไม่หนูยังไม่อิ่มเลย
ค่ะเดี๋ยวค่อยกินใหม่เนาะ
ไม่หนูยังไม่อิ่มเลย แม่ราดน้ำจิ้มให้หนูมันก็เลยเผ็ด
น้ำจิ้มอร่อยไหมคะน้องข้าว
อร่อยน้ำจิ้มยาย
เขาชื่อน้ำจิ้มอะไรนะที่หนูเล่า
น้ำจิ้มยืนกิน
น้ำจิ้มยืนกินอ๋อ
ที่พี่ลิซ่ากิน
ที่พี่ลิซ่ากิน
น้ำจิ้มยืนกิน FC มากินด้วยกันค่ะ
อะไรนะคะ
FC มากินข้าวตักด้วยกันค่ะ
อ๋อเรียก FC กินเนาะเดี๋ยว FC มาเราก็ทอดเลี้ยง FC ก็ได้เนาะวันไหน FC มาให้โควิดมันหมดก่อนเนาะ
อ๋อวางไว้เอง
แล้วหนูเอาอะไรให้ลูกไก่กินล่ะลูก ลูกนกหรือลูกไก่ ลูกไก่
ไก่ไก่ไก่
หนูเอาอะไรให้มันกินลูกให้น้องไก่กิน
ข้าวกับน้ำ
ข้าวกับน้ำ
ใช่
ข้าวสวยหรือว่าเป็นข้าวเปลือกลูก ข้าวอะไรคะลูก
ข้าวแม่ แม่ที่หนูเอาให้ไก่ข้าวอะ
อ๋อข้าวสารอ๋อให้มันจิกกิน
ใช่แล้วหนูก็ทำแก้วให้มัน
อืม
แก้วน้ำ
ซื้อมาหลายวันหรือยังคะน้องข้าว
วันนี้
ใช่เหรอใช่ไปรษณีย์ไหม
ใช่
มาส่งบ้านใคร
มันส่งมาหนู
ใช่หรือ ของหนู3กล่องแล้วตั้งแต่เช้าอะลูกยังมีอยู่เหรอนานจริงๆด้วย
นั่นใช่
น้องข้าวแล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนเขาบอกว่า ถ้าโรงเรียนเขาบอกว่าอนุบาลไม่ต้องไปเลยอะเรียนที่บ้านอย่างเดียวทำไงล่ะคะ
แม่เอาถ้าเขาบอกว่าอนุบาลไม่ต้องไปแล้วเรียนที่บ้านอย่างเดียวเลยทำไงอ่ะ คุณครูยังไม่สั่งให้ไป
อืม
ถ้าสั่งให้ไปก็จะมี เกิดร้องไห้
ถ้าสั่งให้ไปก็จะมีคนร้องไห้ ใครเอ่ย
เนาะ
หนู ร้องไห้แป๊บเดียว
ไม่ร้องไห้แบบเดียวหรอก ร้องนาน
ทำไมถึงร้องล่ะคะครูไม่ได้ตีอ่ะหนูร้องทำไมล่ะคะ
หนูคิดถึงแม่ไง
หนูคิดถึงแม่อ๋อก็แม่อยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวตอนเย็นแม่ก็ไปรับ อืม
วันนั้นหนูไปโรงเรียนหนูเอาอะไรไปฝากเพื่อนนะ ขนม
เอาขนมไปฝากเพื่อน
ขนม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้แล้ว
มีอั่งเปาเล็กกับอั่งเปาใหญ่จำแค่นี้แหละแล้วก็ปาล์มที่นั่งอยู่ข้างๆหนู
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อมีอั่งเปาเล็กอั่งเปาใหญ่แล้วก็มีป่าน
ใช่ ปาล์ม
มีน้องป่านอืม
ลุงคนนั้นน่ะที่ตลาดเช้า
อ๋อลุงที่ตลาดเช้า ชื่อลุงอะไรคะ
ไม่รู้ ลืมถาม
เขาขายอะไรคะลุงคนนี้
เขาขายอะไรก็ไม่รู้
อืม
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ ให้หนู โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก